กรรมการทุกท่าน ดิฉันนักศึกษาจากศูนย์ศึกษาส่งเสริม การเรียนรู้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอโครงงานพญาปาดกระเทียม โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ นายธีรพัฒน์มีทา นางสาวกิติมา บุญเกต และดิฉันนางสาวศิริรัตน์ล้อสินคำ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์สรัญญพรพิมพ์เถื่อน อาจารย์ณัฐธัญสาภาพิมพ์ ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมเรื่องพญาปาดกระเทียม กระเทียมมีชื่อเลื่องลือศักดิ์ใหญ่ ศูนย์รวมใจพญาปาด งามธรรมชาติภูสอยดาว ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องด้วยประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม และปลูกกระเทียมที่เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอน้ำปาดเป็นส่วนใหญ่ซึ่งบางปีก็ราคาถูกบางปีก็ราคาแพงเลยได้มีการรวมกลุ่ม เพื่อทำการแปรรูปจากกระเทียมนะคะพบปัญหาในการปอกกระเทียมที่ใช้เวลานาน แล้วก็ส่งผลเสียกับสุขภาพด้วยนะคะทางกลุ่มเราเลยมีความคิดที่จะผลิตพญาปาดกระเทียมเพื่อช่วยลดต้นทุน แล้วก็ช่วยรักษาด้านสุขภาพด้วยค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อประกอบเครื่องพญาปาดกระเทียมสำหรับปอกกระเทียมนะคะแล้วก็เพื่อ 2 เพื่อส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและประชาชน ร่วมกันใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะ 3 ช่วยทดสอบการนำไปใช้ประโยชน์เครื่องพญาปาดกระเทียมด้วยระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ 1. ประชุมวางแผน 2. นำเสนอหัวข้อโครงงาน 3. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ คือพัดลมนะคะ และขาตั้งเตาแก๊สปิกนิกนะคะ 4. จะทำเครื่องพญาปาดกระเทียมนะคะ โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะนำพัดลมนะคะมาถอดมอเตอร์และสวิตช์ออกนะคะนำไปทำความสะอาดนำขาตั้งเตาแก๊สนะคะ มาทำความสะอาดค่ะ จากนั้นนะคะนำเหล็กฉากมาตัดเป็นท่อนๆทำเป็นฐานรองหม้อนะคะ ทางออกของกระเทียมแบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ จากนั้นพ่นด้วยสีโครเมียมให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะนำใบพัดนะคะมาชุบยางพารานะคะ3รอบ จากนั้นนำหม้อสแตนเลสนะคะ มาวัดจุดศูนย์กลางและทางออกของกระเทียมนะคะ แล้วเจาะรูด้วยชุดตอกวอซอนะคะ จากนั้นนะคะนำแผ่นซิลิโคนนะคะ มาทำเป็นฐานรองก้นหม้อนะคะ แล้วก็ขอบหม้อค่ะ จากนั้นนะคะนำแผ่นอลูมิเนียมนะคะ มาทำเป็นฐานรองทางลงของกระเทียมค่ะ จากนั้นนะคะนำแผ่นอะคริลิกนะคะมาตัดนะคะ เป็นทางเข้าของกระเทียมนะคะ แล้วก็ทางออกของเปลือกกระเทียมค่ะ แล้วก็นำข้องออลูมิเนียมนะคะมาเชื่อมด้วยกาวอีพ็อกซี่นะคะ จากนั้นนะคะนำแผ่นอะคริลิกนะคะ มาเชื่อมกับหม้อนะคะ ด้วยบานพับค่ะ แล้วก็ยึดด้วยน็อตนะคะ จากนั้นนะคะนำมือจับกลมนะคะ มาติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ติดตั้ง ติดตั้งล้อให้เรียบร้อยค่ะสำหรับการขั้นตอนการเดินสายไฟแผงโซลาร์เซลล์นะคะจากแผงโซลาร์เซลล์มาเบรกเกอร์ DC นะคะขั้วบวกมาขั้วบวกขั้วลบมาขั้วลบนะคะ ทางด้านบนค่ะจากเบรกเกอร์ DC นะคะมา control charger ขั้วบวกมาขั้วบวกขั้วลบมาขั้วลบค่ะ จาก control charger ไปแบตเตอรี่เจลนะคะ B02 ขั้วบวกมาขั้วบวกขั้วลบมาขั้วลบค่ะ จากแบตเตอรี่เจลนะคะมาเบรกเกอร์เครื่องค่ะขั้วบวกมาขั้วบวกขั้วลบมาขั้วลบด้านบนนะคะ ส่วนเบรกเกอร์นะคะ เครื่องมาถึงอินเวอร์เตอร์ค่ะด้านในนะคะขั้วบวกมาขั้วบวกขั้วลบมาขั้วลบค่ะ แล้วจากอินเวอร์เตอร์นะคะก็จะแปลงจาก DC กระแสตรงเป็น AC กระแสสลับค่ะ เพื่อให้มอเตอร์ทำงานค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะ พลังงานไฟฟ้าและอัตราการใช้ไฟฟ้านะคะ 64 มอเตอร์ 64 วัตต์ต่อ 1 อุปกรณ์นะคะ 1,000 วัตต์เท่ากับ 1 หน่วยยูนิต ถ้าใช้เวลา 1 ชั่วโมงใช้ไฟ 0.064 ยูนิต หรือคิดเป็น 0.32 บาท ถ้าใช้เวลา 3 ชั่วโมงใช้ไฟ 0.129 0.192 ยูนิต หรือคิดเป็น 0.96 บาท ใช้เวลา 5 ชั่วโมง ใช้ไฟ 0.32 ยูนิต หรือคิดเป็น 1.6 บาทค่ะ ผลแบตเตอรี่นะคะสำหรับผลแบตเตอรี่ 64 วัตต์ ต่อ 12 โวลต์ คูณ 0.6 คูณ 0.85 เท่ากับ 10.45 แอมป์ค่ะ แบตเตอรี่ที่สมควรเหมาะสมที่จะใช้นะคะ คือ 12 โวลต์ 12 แอมป์ค่ะสำหรับสรุปผลนะคะ ก็คือเครื่องพญาปาดกระเทียมนะคะ สามารถปอกกระเทียมได้เฉลี่ยแล้ว 85%ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ คือยังปอกกระเทียมไม่ได้ 100%และขนาดของกระเทียมมีผลต่อการใช้งานค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ คือเครื่องพญาปาดกระเทียมนะคะ ปอกกระเทียมได้ยังไม่ดีพอนะคะ แล้วก็ สมควรมีใบพัดการออกแบบใบพัดที่เหมาะสม แล้วก็มีงบประมาณเพื่อให้โครงงานพญาปาดออกกระเทียมออกมาสมบูรณ์ที่สุดค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ